หลวงปู่ปล่อยมุกผมก็รับบ่ทัน <laughs> สาธุ ครับ
การที่เกิดขึ้นแห่งพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ก็เป็นการยากนะ
ครับ
การที่ได้ชีวิตเป็นมนุษย์ก็เป็นการยาก
ครับ
การที่ได้ฟังธรรมก็เป็นการยากนะ พระพุทธเจ้าในอดีต เริ่มต้น 28 พระองค์
ครับ
องค์ที่หนึ่ง ตัณหังกระที่ตัณหังกระพุทธเจ้า เมธังกระ สรณังกระ ที่ปังกร โกณฑัญโญ มังคโล สุสาโตเลวโตโสภิโต อโนมาทัสสี ปิยทัสสี นารโท พุทโธ สุมังคโล สุสาโต ปิยทัสสี อัตตทัสสี
โอ้ยโอ้ย
สิทัตโถ
ให้กูจะอ่านไง
สิกขี
มันหายไปมันไกล
ติโส
จักสองสามนั่นเอง
พุทโธ วิ สุทโธ สิกขี เวสภู กกุสันโธ โกนาคัมมโน กัสสโป โคตโม รักษาศาสนาของพระพุทธเจ้า ยังมีชีวิตอยู่ก็มี พระอุปคุตหนึ่ง
ครับ
เทพโลกอุดรหนึ่งยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เพิ่นว่าคันบ่เห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตร สิบ่ตายพะนะ
สาธุ
แต่ว่าองค์หนึ่งแปลกอยู่
ครับ
คือพระมหากัสสปะ บ่ทันได้เผาเลย
ครับ
อยู่ พระเจ้าเอาซอกไว้ ซอกหินอิสิคิลี
ครับ
ใกล้เวปุระบรรพตประเทศอินเดีย
ครับ
พระพุทธเจ้าอริยเมตไตร เกิดมาตรัสรู้พละ พระศรีอริยเมตไตรเพิ่นที่เผากับมือเพิ่นพนัก
โอ
ร่างขอ้งมหากัสสปะ
ครับ
อันเปิดเบิ้งอันในโทรศัพท์ก็ได้
ครับผม
ร่างพระท่านไม่เผาอะไรยังอยู่บ่นะ
ครับมหากัสสปะ
ยัง กับเทพโลกุดรกัน ลังเทกับปลากดกายอยู่
ครับ
บ่ตายไว้ ผู้อยากได้เงินหลายขอก็ให้ได้เงินหลาย
สาธ
ผู้ทุกข์หลายๆก็หายจากทุกข์หลายๆ
ุ สาธุ
ผู้มีหนี้หลายๆก็คอยใส่เขาไปหลายๆ
สาธุ สาธุดังๆพร้อมกัน3 ครั้งครับ ดังๆเศรษฐีดังๆสาธุนะครับได้ฟังธรรมจากองค์หลวงปู่นะครับท่านได้กล่าว นะครับแสดงธรรมย่อๆนะพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นมาแล้ว28พระองค์และหลังจากพระพุทธโคดมก็จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาอีกประมาณ10 องค์นะไม่ธรรมดานะวันนี้ก็เป็นบุญของลูกหลานนะที่ได้ ฟังธรรมจากองค์หลวงปู่นะแล้วก็คณะสงฆ์วันนี้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เด้อมาช่วยหลวงปู่สร้าง ศาสนาต่ออายุศาสนาช่วยๆกันนะครับพระคุณเจ้าที่เดินทางมาเยอะวันนี้ นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของลูกหลาน นะได้มากราบได้มาเห็นก็เป็นบุญตานะได้เจรจาก็เป็นบุญปากนะได้อุปถัมภ์ได้อุปถากก็เป็นบุญใจ นะครับ พอดีพระอาจารย์ คณะที่มากับพระอาจารย์เรียนเชิญก่อนก็แล้วกันเนาะท่าน เป็นทัพนะครับเดี๋ยว